ที่นี่คือ The Aura Cafe ตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อยู่ในอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ ซึ่งเป็นอำเภอที่แม่จอยอยู่นี่แหละ ที่นี่เป็นคาเฟ่แรกๆเลยนะคะ ที่แม่จอยมานะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราอยู่อำเภอนี้ไง ก็ลอง search ๆหาดู ปรากฏว่าเจอที่นี่มันถูกโฉลกมากๆ เพราะคาเฟ่เขาแต่งออกมาได้น่ารักน่าไปมากๆเลยจ้า และที่นี่มีบริการเช่าชุดด้วยนะคะ ใครอยากแต่งสไตล์แบบว่าเป็นสาวญี่ปุ่น อาคิโมะ อาคิมิ ก็สามารถแต่งตัวแล้วก็มาถ่ายที่หน้าร้านของเขาได้เลยจ้า ดูภายนอกกันแล้วนะคะ ลองเข้าไปดูข้างในกันดูค่ะทุกคน อ่า อันนี้เป็นคลิปนะคะ เป็นคลิปเก่าของแม่จอยนะทุกคน เพราะว่าแม่จอยถ่ายเก็บไว้แล้วก็อยากจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำเนาะ ตอนนี้ร้านเขาอาจจะแบบว่ามีทรุดโทรมไปบ้างนะ แต่ว่าคิดว่าภายในหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงคงความเป็นแบบ เป็นร้านเดิมๆอยู่ และก็ในส่วนของกาแฟและเครื่องดื่มนะคะ ถือว่าเอ่อเป็นกาแฟที่รสชาติดีนะคะ ขนมอร่อย และไม่พอนะคะ ร้านนี้นะคะอยู่ใกล้กับถ้ำพญานาคนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครไปใครมา มาไหว้พระก็แวะมาที่คาเฟ่นี้ได้นะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับการเช็คอินมากๆค่ะ เพราะว่าแม่จอยก็รู้สึกว่าเฮ้ยคาเฟ่นี้นี่แหละที่เป็นคาเฟ่ที่น่ารักแล้วก็กิ๊บเก๋ในย่านอุทุมพรพิสัยในจังหวัดที่แม่จอยอยู่นั่นแหละจ๊ะ ในวิถีชีวิตต่างจังหวัดนะคะ ค้นหาความสุขของตัวเองได้รอบตัว ครั้งหน้าแม่จอยมีที่ไหนไป เดี๋ยวนำมาฝากเพื่อนๆกันจ้า